ที่หนึ่งซึ่งมีปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่ที่มีการบุกรุกของเวิลด์พีซวัลเล่เขาใหญ่นะคะทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คุมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจยึดแล้วก็ติดประกาศในพื้นที่ค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกำลังตำรวจทหารฝ่ายปกครองกว่า 200 นายนะคะเข้าไปตรวจสอบภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมเวิลด์พีซวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาที่มีการบุกรุกพื้นที่และมีการออกเอกสารสิทธิ์ที่อยู่ในความครอบครองโดยไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็นำป้ายประกาศตรวจยึดพื้นที่ไปติดตามจุดที่มีการบุกรุกโดยห้ามบุคคลในพื้นที่ห้ามบุคคลใดนะคะเข้าไปในพื้นที่หรือว่ากระทำการใดๆหากฝ่าฝืนก็จะมีความผิดตามกฎหมายนะคะนอกจากนี้ก็ยังได้ให้เจ้าหน้าที่อบต.โป่งตารองมาชี้อาคารสถานที่จำนวน 3 หลังโดยเป็นอาคาร 11 ชั้น 1 หลังอาคาร 3 ชั้น 2 หลังที่ปลูกสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคชี้เสาไฟฟ้าและหม้อแปลงที่ติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตและจนถึงขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่ที่มีการบุกรุกภายในศูนย์ค่ะ
อย่างนี้ครับ
จานบินอยู่ไหนจานบินอยู่ติ่งนี่
จานบินคือตัวนี้ครับ
เนี่ยอาคารคือตัวนี้
ครับ
ใช่ไหมแล้วจะซีให้จับไอ้นี่อีกใช่ไหม
ตัวนี้อีกอาคารหนึ่งครับ
แล้วคราวนี้ไอ้ตัวในเนี้ยเนี่ยมันมี มันเป็นป่าในตรงเนี้ย มันขออนุญาตเธอสร้างอาคารเปล่า
ตัวนี้ไม่มีเอกสารในการขออนุญาตครับแต่
แต่คราวนี้ในเนี้ยในสามเหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ในเขตป่า84มีอาคารอีกในฐานะเขารับผิดชอบพื้นที่เดี๋ยวเขาจะไปร้องเพิ่ม
ครับได้ครับผม
แต่เดี๋ยววันนี้ให้เขาพาชี้ให้หมด
ครับได้ครับ